สวัสดียามบ่ายแก่ๆครับพี่น้องขณะนี้เวลา บ่าย 15 นาฬิกานะครับบ่าย 3 โมง เอาบรรยากาศ ควายเล่นน้ำ ฝนตกหนักตลอดครับนครนายกเมื่อวาน ฝนตกหนัก จนทำให้น้ำนะครับจังหวัดนครนายกน้ำท่วมหลายจุดนะครับน้ำท่วมหลายจุด โดยเฉพาะที่ซันดาฟาร์มนี้ก็ น้ำเต็มบ่อแล้วครับน้ำเต็มสระแล้ว นี่ ดูนะครับ น้ำเต็มสระหมดเลย พี่คล้าวกับบรรดาลูกๆเมียๆก็พากันเล่นน้ำสบายใจ ตามอัธยาศัย ตัวไหนไม่ชอบเล่นน้ำก็เล่นโคลนครับนู่นเล่นโคลนตัวขาวเลยครับ ไม่ใช่ควายเผือกนะแต่เป็นควายเผือกไปหมดแล้ว ผมมีควายเผือกทั้งหมด4ตัว ที่เห็นอยู่ตอนนี้3นะครับ ไม่รู้ไปไหนอีกหนึ่ง น่าจะนอนเล่นโคลนใช่ ออมบุญนะครับออมบุญนอนเล่นโคลนอยู่กับแม่ เอาไปไหนแล้ว ไม่ใช่ออมบุญนะครับออมบุญอยู่นี่ น่าจะ งามตาครับ ไอ้บัวงาม บัวงามไม่รู้ไปอยู่ไหน บัวงามกับ น้ำเพชร บัวงามกับน้ำเพชร ชาน บัวงามอยู่ไหนอ่ะ ฮะ บัวงามกับน้ำเพชรไปไหน ดูให้หน่อยดิ เนี่ย อันแน่สายฟ้าทักเหรอ สายฟ้ามีความสุขเหรอลูก สายฟ้าร้องทักนะครับ มะลิ เรียกใครครับ ก็มีความสุขน่าอิจฉาจังครับพี่น้อง ดูนะเขากินอิ่ม ตอนนี้ไม่ได้มีแปลงหญ้าให้เล่นนะครับแต่ก็กินฝุ่นข้าวโพด กินฟางอยู่กับบ้านนะครับพี่น้องดูนะครับฟางผมยุบไปท่อนหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งหมดมันมี3ส่วน อย่างเต็มตอนนี้เต็มอยู่2ส่วนอีกส่วนหนึ่งนี่ยุบไปข้อนหนึ่งเลย นะครับอีกส่วนยุบไปข้อนหนึ่งก็ประมาณ700ก้อนหายไปครับเพราะว่ามันห้องละ900ห้องละ900ก้อนนะครับ หายไปประมาณ700ควายกินไม่กี่เดือนนะครับวันละ10ก้อน เฉลี่ยแล้วของผมวันละ10ก้อนเดือนละ300 300ก็ กิน2 เดือนกว่าๆนี่ครับ ยุบหายไปเลย นะฮะพี่น้องเห็นไหมครับเขา มีความสุขอยู่กับการ นอน เนาะ นอนน้ำแช่น้ำ แมลงต่างๆก็ไม่กล้าที่จะรบกวนเขา บางตัวก็มุดน้ำดำน้ำเลยครับนี่ พี่น้องเห็นไหม ดำน้ำหายเงียบไปเลย โผล่ขึ้นมาแล้วอ๋อเนี่ยน้ำเพชรอยู่นี่ น้ำเพชรอยู่นี่หายแต่ โอ้ถ้าอย่างนั้นตัวโน้น บัวงามน่าจะอยู่โน้นครับบัวงามเกลือกโคลนอยู่โน้น เพราะว่าน้ำเพชรอยู่นี่ตัวสุดท้ายนี่ครับ บัวงามหายไปตัวเดียวเดียวนะครับ2 3 4 5 6 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22อ้าวหายไป2ตัว เนี่ยนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 20 22เอาหายไป2ตัว ไม่รู้ว่าตัวไหนหายบ้างครับโหโผล่แต่หน้านี่จำไม่ได้ จำได้เป็นบางตัวนะจำได้ เกือบหมดแหละแต่ว่าตัวเล็กๆน่าจะไม่ค่อยจำได้2 4 6 8 10 12 14นี่ครับบรรยากาศเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องดูยามบ่าย เช้าก็อย่างนี้ครับเช้าก็กินฝุ่นข้าวโพดอิ่มกินฟางอิ่มก็ลงเล่นน้ำครับลงเล่นน้ำ บ่ายก็ลงเล่นน้ำมีพื้นที่อยู่แค่นี้ครับพี่น้อง6 ไร่ นะ6 ไร่เขาก็เดินวนไปวนมา ไม่มี ตอนนี้กำจัด พื้นที่นะครับที่กินหญ้าแทะเล็มนี้หมดสิทธิ์ครับ ผมหว่านถั่วฮาบาต้าไว้ หว่านหญ้า ลูซี่ไว้ก็ ไก่กินของผมหมดครับควายก็เหยียบย่ำแหลกไปหมดแล้วเนี่ยแถวเนี้ย มันขึ้นอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ขึ้น แต่นั่นแหละครับ พอยาวสักคืบหนึ่งควายก็เล็มหมดเลยครับ ไก่ก็กินนะครับพอสั้นๆไก่ก็กิน เนี่ยขนาดว่าผมล้อมตรงนี้ผมล้อมเป็น ลวดไฟฟ้าไว้นะครับว่าจะ มันเป็นบ่อบำบัดน้ำธนาคารน้ำใต้ดิน ไม่อยากให้เขามาเหยียบหญ้ามันก็พยายามจะขึ้นนะครับแต่นั่นแหละพี่น้องครับ ไก่จิกกินหญ้าผมหมดครับขึ้นมายาวสักเซน2 เซนไก่จิกกินหมด นะตอนนี้ไก่เยอะด้วยครับไก่หลายร้อย กินกันเกรียนเลย ก็มีความสุขดีเนาะ ลูกๆมีความสุขดี พอเห็นเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์มีน้ำเล่นอย่างนี้ผมก็สบายใจแล้วครับตัวดำๆอ้วนๆ ไม่มียุบเลยนะครับ อย่างนี้ถือว่า เราเป็นคนเลี้ยงเราก็มีความสุขนะครับความเพลิดเพลินใจ เห็นเขาดูก็อดที่จะ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไม่ได้นะครับเห็นเขามีความสุขเห็นก็นอนเล่นน้ำกันนะ ผม ถ้าภาพอย่างอื่นนี่ก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้น แต่พอเห็นเขาเล่นน้ำตุ้มตั้มตุ้มตั้มเนี่ย อดไม่ได้ครับที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพอดไม่ได้ที่จะบรรยายอดไม่ได้ที่จะมาอวดพี่น้อง FC นะครับมันก็เหมือนการอวดนะเอามาให้ดู นะบางคนบางท่านบอกโอ้อิจฉาจังเลยนะครับอิจฉาจังเลย วางแผนไว้ครับเพราะว่าตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ มันมีต้นมะม่วงแน่นไปหมดนะครับควายก็ลำบากมีที่เล่นน้ำอยู่นิดหน่อยข้างหลังโน้นนะครับ แต่ปีนี้เลยปรับใหม่ครับเอามะม่วงออกหมดนะเหลือ 2-3 ต้น เอาไว้กินแค่นี้ครับเอามะม่วงไว้กิน ที่เหลือก็ปรับมาเป็นสภาพอย่างเงี้ยเท่าที่พี่น้องเห็น นะครับตอนแรกคิดอยากจะให้น้ำมันท่วม นะครับให้มันท่วมแล้วระบายออกไปทางหลังที่ มันก็ฝนตกมาก็ยังไม่ท่วมสักทีนะพี่น้องรอ คือถ้าน้ำท่วมได้มันก็จะทำให้ได้ระบายน้ำตรงนี้หมุนเวียน น้ำก็จะไม่เน่าไม่มีกลิ่น แต่ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับพี่น้องใกล้มากๆแล้วใกล้น้ำจะล้นตลิ่งไปแล้ว ล้นตรงนี้ครับล้นอะไรนะเขาเรียกว่าคันดินเนี่ยนะ ว่าเห็นนี่ในบัวงามป่ะ อาจารย์ว่าควายมันหายไป2 ตัวนะ อะ ไม่ใช่ตรงนี้นับแล้วเนี่ยมันหายไป2 ตัว ลองไปเดินดูที่ข้างหลังอยู่ป่ะ
เมื่อกี้มันกินหญ้าอยู่
กินหญ้าอยู่ข้างกองฟางป่ะ
ดงอะ ดำดง
ดำดงกับของกวาวหาย ไปดูดิ ของกวาวกับดำดงไม่เห็น ให้ลูก ดำดงกับทองกวาว ใช่ป่ะ ดูดิไม่ใช่เดี๋ยวไปลุยข้าวเขา เนี่ยไม่มีอะดำดงกับทองกวาว น้ำเพชรกับบัวงามน่าจะอยู่โน่นบัวงาม แต่ตอนนี้ดำดงกับทองกวาวไม่มี ไปตามดูดิ ฮะ อ๋ออยู่ในคอกแล้วไป นึกว่าไปลุยดำดงนี่ไม่ได้เลยครับพี่น้อง ชอบแบบมุ่นชอบลวดถ้าหัวเขาออกได้เขาก็จะเอาหน้าอกเขากดลวดหนามให้เสาโยลง จะมีปัญหากับไอ้ชาญทุกวันนะไอ้ดำดงนี่ หน้าถนนเนี่ยมันกดลวดขาดเป็นเส้นๆเลยครับเพราะว่าเสาหน้าถนนมันเสาแข็งแรงเทปูนทุกต้นนะครับดำดงใช้หัวโผล่ลงไปแล้วก็ใช้หน้าอกครับกดลวดหนามขาดปึ้งเลยไม่ขาดก็ตัวเหล็กที่สลักในเสาหลุดนะครับ เป็นควายที่ฉลาดแล้วก็แกมโกงนะครับฉลาดแบบโกงโกง หน้าตาก็ ถ้าเขาทำผิดนะพอเราดุเหมือนเขาล้อเลียนเราครับ ถ้าเป็นคนก็คือแลบลิ้นใส่นะ ดำดงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผม ควายตัวนี้ มันกวนประสาทมาก <laughs> เดี๋ยววันหลังผมจะเก็บภาพแบบที่มันกวนๆให้พี่น้องดูนะครับ เวลาเราดุ เวลามันทำผิดอ่ะเราดุมันเนี่ยมันเหมือนถ้าเป็นคนก็แลบลิ้นใส่อ่ะ <laughs> แต่มันไม่ได้แลบลิ้นนะแต่มันทำหน้าทะเลนใส่ครับ ผมเก็บ ภาพไม่ทันสักทีครับตั้งใจจะเก็บไม่ทันสักที เอาครับเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องดูครับตอนนี้ควายก็ ขึ้นน้ำหมดแล้วครับ ขึ้นน้ำหมดแล้ว ไอ้ไข่ขาวมาป่วนนะครับไข่ขาวป่วนไล่ควายขึ้นน้ำ ควายมันก็ขี้รำคาญนะพอได้ยินเสียงไข่ขาวนี่มันก็หนีครับ ไปหากินฝุ่นข้าวโพดดีกว่ามันว่า โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับ